ดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงเนตร เรืองคำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัทมาเทศปาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัชยา เพ็ชรกิ่ง
เริม คืออาการติดเชื้อไวรัสเฮอร์พีซิมเพล็กซ์ โดยเชื้อไวรัสนี้จะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ เชื้อไวรัสเฮอร์พีซิมเพล็กซ์ชนิดที่หนึ่ง จะเกิดบริเวณผิวหนัง และเชื้อไวรัสเฮอร์พีซิมเพล็กซ์ชนิดที่สอง ซึ่งจะเกิดบริเวณอวัยวะเพศ เริม สามารถติดต่อจากคนสู่คนได้โดยผ่านการสัมผัสอย่างใกล้ชิด ทางน้ำลาย น้ำเหลือง หรือการมีเพศสัมพันธ์
เริมที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ จากการศึกษาพบว่า เริมที่ผิวหนังที่ไม่ใช่อวัยวะเพศ เกิดจากเชื้อเฮอร์พีซิมเพล็กซ์ชนิดที่หนึ่ง ซึ่งไม่ใช่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ส่วนเริมที่บริเวณอวัยวะเพศ เกิดจากเชื้อเฮอร์พีซิมเพล็กซ์ชนิดที่สอง ซึ่งเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ในปัจจุบันพบว่าคู่รักนิยมทำออรัลเซ็กส์กันมากขึ้น ดังนั้นผู้ที่มีเริมที่อวัยวะเพศ หากการทำกิจกรรมมีการทำออรัลเซ็กส์ก็สามารถทำให้คู่รักของคุณติดเชื้อเริมที่ปากได้
อาการของเริม ลักษณะของเริม จะเริ่มจากมีตุ่มใสขึ้นบริเวณที่ติดเชื้อ หลังจากนั้นจะเกิดเป็นแผล มีอาการปวดแสบปวดร้อน และเมื่อหากเป็นที่อวัยวะเพศของผู้หญิง มักพบตกขาวออกมามากกว่าปกติ เมื่อผู้ป่วยได้รับเชื้อครั้งแรก จะมีระยะฟักตัว สองถึงยี่สิบ วัน ก่อนจะมีอาการ แต่เมื่อหายแล้ว เชื้อยังสามารถเข้าไปฝังในใต้ปมประสาทของผิวหนัง และสามารถเกิดขึ้นใหม่ได้ทุกเมื่อ
ไม่ว่าจะเป็นเริมที่ปากหรืออวัยวะเพศ ก็สามารถส่งผลให้มีภาวะแทรกซ้อนได้หากไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง โดยการติดเชื้ออาจลุกลามไปยังอวัยวะอื่นๆ เช่น การติดเชื้อบริเวณดวงตาทำให้สูญเสียการมองเห็น หรือการติดเชื้อที่สมองทำให้เกิดสมองอักเสบได้ ไม่เพียงเท่านั้นในกลุ่มสตรีมีครรภ์ หากสตรีมีครรภ์มีการติดเชื้อเริมที่อวัยวะเพศ และมีอาการในช่วง สาม เดือนสุดท้ายก่อนคลอด เด็กทารกในครรภ์มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อเริมทั้งสองชนิด วิธีการรักษา ปัจจุบันโรคเริมเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายสนิทได้ การรักษาโรคเริมแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ การบรรเทาการเจ็บปวด โดยแพทย์จะสั่งยาเพื่อบรรเทาการเจ็บปวด ซึ่งแผลจากโรคเริมจะสามารถหายสนิทได้ภายในเวลา สองถึงหก สัปดาห์ การควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส โดยแพทย์จะสั่งยาอะไซโคลเวียร์ หรือยาวาไซโคลเวียร์ เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส และช่วยลดความรุนแรงของอาการ
วิธีการป้องกันเริม วิธีการป้องกันเริมที่ดีที่สุด คือการเลี่ยงความเสี่ยงในการติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ของร่วมกับผู้ที่ติดเชื้อ หรือการสัมผัสเชื้อโดยตรง อย่างการหอมแก้ม และการจูบ นอกจากนี้การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยด้วยการสวมถุงยางอนามัย ก็สามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อเริมได้เช่นกัน